อาบน้ำครับ ช่วงเช้าครับ อาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็ออกเดินทัวร์ครับ เลาะหมู่บ้าน 2-3 วันแล้วก็ไปแห่งานแล้วครับผม ที่สีดา นอนสวยมาก นอนนิ่งๆ อาบน้ำก่อน ปากแดงแป๊ด งาใหญ่มากครับผม เริ่มยาวแล้วงา ทองคูณ เย็นชุ่มฉ่ำ อาบน้ำแต่เช้า ส่วนปูเป้ก็ขึ้นรถรอแล้วนะครับ <coughs> พระเอกใหญ่กำลังอาบน้ำอยู่ น้ำประปาก็ไหลดี นี่ครับนางเอกขึ้นรถรอแล้ว พระเอกกำลังอาบน้ำอยู่ เตรียมตัวออกเดินทางนะครับ สองเชือกสองคันครับ เจอกันที่สีดาครับผม วันที่ 14 นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ